การจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสุเหร่าลำแขก สำนักงานเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร การบริหารงานกำกับดูแลและติดตามการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยนางลักษิกาดำรงศักดิ์ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพงศักดิ์ชนะภูรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระยะที่หนึ่ง การเตรียมความพร้อม ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมนักเรียนทดลองการสอนเพื่อหารูปแบบและวิธีการสอนที่เหมาะสม ระยะที่สอง เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนมี สาม รูปแบบคือ หนึ่ง ออนไลน์ จัดการเรียนการสอนผ่าน Message Room และ Google Meet สอง On School Line การจัดการเรียนการสอนผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียน สาม On Hand การส่งหนังสือแบบเรียนแบบฝึกหัดและใบงานผ่านผู้ปกครอง การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และ On Hand การจัดการเรียนการสอนปฐมวัยโดยใช้สื่อบัตรคำ บัตรภาพ คลิปวิดีโอที่ครูจัดทำ จัดหา หนังสือแบบฝึก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียนคุณน้าในวันนี้ กับการอ่านสะกดคำนะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เรื่องการอ่านสะกดคำนั่นเอง แต่ก่อนที่คุณครูจะพาเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องการอ่านสะกดคำคุณครูจะพาเด็กๆนี้ไปทบทวนพยัญชนะภาษาไทยแล้วก็สระภาษาไทยกันก่อน ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปทบทวนกันก่อนค่ะ
กอไก่ขอไข่ขอขวด คอควายคอคนคอระฆัง งองู จอจานชอชิง ชอช้าง ซอโซชอเชอยอหญิง สระในภาษาไทย มีด้วยกันมากมาย
เราไปเข้าเนื้อหาของเราในวันนี้กันเลย นั่นก็คือการอ่านสะกดคำนั่นเอง วันนี้นะคะคุณครูนำคำมาให้เด็กๆฝึกสะกด ยออายา ลออาลา ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
การจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และ On Hand โดยใช้สื่อบัตรคำคลิปวิดีโอที่ครูจัดทำจัดหา เกม PowerPoint หนังสือเรียน แบบฝึก
อะไรคะ ตาอะไรนะ ตาเข เมอะไรคะ คอละครังคอละครัง เมอะไรคะ เมค่ะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องคำสระเอ ถูกไหมคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งสระเอเป็นสระเสียง ยาวเขียนไว้ตรงไหนคะ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะวันนี้เราได้รู้คำศัพท์ใหม่คำสระเอถึงสิบห้าคำนะคะพอคัดเสร็จแล้วนักเรียนก็ฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านอ่านเสร็จแล้วอัดคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะอัดคลิปการอ่านคำสระเอที่เราอ่านวันนี้นะคะส่งมาให้คุณครู
การจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ผ่าน เฟซบุ๊ก Messenger และ On Hand โดยใช้สื่อบัตรคำคลิปวิดีโอที่ครูจัดทำจัดหา เกม PowerPoint หนังสือเรียน แบบฝึก
วันนี้น่ารักมากเลยมาเรียนกันเยอะอ่ะทุกคนเปิดกล้องค่ะ วันนี้ ถ้าครูเกถามเมื่อไหร่นักเรียนค่อยเปิดไมค์แล้วก็ตอบคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้เราเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้คำที่เราจะเรียนอยู่สองอย่างด้วยกันคือคำภาษาต่างประเทศที่ภาษาไทยได้นำมาใช้มีอยู่สองคำด้วยกันคือคำภาษาต่างประเทศที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนจะได้ทราบเดี๋ยวครูเกจะมีคลิปให้ดูโอเค
หรือไม่จริงๆนะที่ครูอุ้มขึ้นภาพมาสี่ภาพเนี่ยเป็นส่วนน้อยมากแต่ความจริงมาเยอะมากเลยอ้าวภาพแรกภาพแรกข้ามไปก่อนเหมือนจะ
ตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวจะได้ตอบคำถามคุณครู
การจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผ่าน Google Meet ผ่าน Facebook Messenger และ Facebook Group และ On Hand โดยใช้สื่อ YouTube คลิปวิดีโอที่ครูจัดทำจัดหา PowerPoint เกม หนังสือเรียน แบบฝึก
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูราชิดาในรายวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะ แผนผังความคิดคืออะไร แผนผังความคิดเป็นการแสดงความรู้ความคิด โดยใช้แผนภาพในการนำความรู้หรือข้อเท็จจริงมาจัดเป็นระบบ สร้างเป็นภาพหรือจัดความคิดรวบยอด แล้วก็นำหัวข้อเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแยกเป็นหัวข้อย่อย และนำมาจัดลำดับเป็นแผนภาพนั่นเองนะคะ มีหลายรูปแบบด้วยกัน แต่จะมีรูปแบบอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ รูปแบบที่หนึ่งผังความคิดแบบพฤกษา หรือหนังสือบางเล่มจะใช้คำว่าผังความคิดแบบโครงสร้างอันเดียวกันนะคะ รูปแบบที่สองผังความคิดแบบใยแมงมุม ซึ่งเป็นรูปแบบที่นักเรียนจะเจอบ่อยครั้ง และนักเรียนก็นำมาใช้บ่อยครั้งนะคะ รูปแบบนี้ควรใช้บรรยายแนวคิดหลักอันมีส่วนประกอบปลีกย่อยอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบการนำเสนอเรื่องการเขียนแผนผังความคิดเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
การติดตามการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ นิเทศการสอนโดยผู้บริหาร ใช้กระบวนการ พี แอล ซี มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ผู้ปกครองไม่มีเวลากำกับดูแล นักเรียนไม่ส่งงานที่ได้รับมอบหมาย การแก้ปัญหา ประชุมผู้ปกครองออนไลน์เพื่อร่วมกันหาทางแก้ไขปัญหา รายงานความคืบหน้าการส่งงานของนักเรียนให้ผู้ปกครองรับทราบเป็นระยะ พวกเราครู lumkhaek จะมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม
พวกเราชาว lumkhaek มุ่งมั่น รวมฝ่าฟันอุปสรรคทั้งพ้อง วิชาการก้าวล้ำลำพอง มุ่งสนองนโยบายการทำงาน